แล้วค่ะโอเคค่ะแม่อ้อย เป็นคนเลวแต่กันคงเลวมีงานทำ โอ้ยหา ทางกัน สนุกค่ะซื้อไว้ดูเปิดจอใหญ่ดูได้เลย รับรองสนุกแน่นอนคุณนายมาด้วยนะคะยังไงก็สนุกค่ะ
เขาตอบหนักหน้าแต่ว่าด่า
โอ้ยวันนี้คุณนุ่นมาไวตายแล้ว
ไวมากค่ะ
ตายแล้ว
แม่ค่ะ
คุณนุ่นมาแล้วค่ะ
แม่จะทำผมกันเลยนะคะหรือว่า
ไม่ร้อง
ไม่ร้องเหรออ่ะมีสคริปต์แม่ไม่ร้องละ
ขี้เกียจ ขี้เกียจร้อง
เหลือมีสคริปต์แม่หนูก็เลยว่าแม่ร้องเพลงเอาแม่สักเพลงเหรอแม่
สองใบแดงได้แล้วค่ะ
เอาสองใบแดงแม่ร้องสักเพลงอะ
ขอบคุณแม่อ้อยค่ะ ไม่อยากร้องไม่มีรางวัลไงเราก็ไม่อยาก สวัสดีขอบคุณแม่อ้อยนะคะสวัสดีคุณกุสุมาค่ะ โอ้ยขอบคุณแม่อ้อยค่ะ แตงโมให้ครับอ้าวเจ๊ใหญ่ปลาหมึกย่างอีกหนึ่งแดงขอบคุณค่ะ ค่ะไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยพอได้ดอก สวัสดีค่ะ เร็วได้3 ใบได้เร็วมา แต่ค่ะหนึ่งคนถ้าใครมองว่าไม่ได้ตุ้งให้แม่ใหม่หลายวันเลยเว้ย 3-4 วันแล้วนะคะที่ไม่ได้ตุ้งเลย เธอเป็นคนงามฉันเป็นคนเลวหวัดดียายหมูอ้วนจ้า โอ้ เจอกันหน้างานวันที่9ค่ะ อ้าวแล้วแม่อ้อยไม่ไปงานพี่แนทเหรอคะ
อ่ะแล้วแม่ไม่ตั้งกล้องอ่ะวางเงี้ยแม่
ขี้เกียจปลดไอ้นี่ บ่ได้ดอก รอหน้าจอค่ะแม่สวัสดีคุณนุชโอ้คุณนุชมาแล้ว คุณนุชให้แม่สักใบนี้ได้3 ใบแล้ว ดูดิว่าไลน์นี้500กว่าคนเราจะได้กี่ใบลุยเลย อย่าให้เสียระบบแฟนคลับใหม่ๆนะคะ แม่วันนี้คุณนุ่นนะคุณนุมาไวมาก แม่เลิกแล้วมาห้วยฝางหน่อยฮะแน่เฮ้ยเขาบอกว่า เลิกแล้วให้ไปเที่ยวห้วยฝางหน่อยมันไกลไหม เบิร์ด ห้วยฝางไกลป่ะ ห้วยฝางอ่ะ เขาบอกเลิกแล้วให้ไปเที่ยวห้วยฝางหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รถติด เอาเหรอ สวัสดีคุณฟ้า